ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้ครับหลังจากที่เก็บขี้ยางให้อีแม่แล้วครับโอ้หัวตะแล้วครับนี่ใกล้สี่โมงละ มื้อนี้ก็เลยคิดหิวข้าวครับก็เลยมาจัดเมนูสู่พี่สู่น้องครับมื้อนี้เป็น ตำไข่นะครับมื้อนี้เป็นตำไข่เป็ดนะครับ เมนูคิดเอาเองมาเบิ่งวัตถุดิบของเราครับไข่เป็ดต้มหกหน่วยนะครับพริกมะเขือเทศ กระเทียมนะครับผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดก แล้วก็น้ำตาลนะครับมื้อนี้ ใส่ไปสามกีบครับ ที่จริงผมบ่ค่อยมักปานใดครับ เพราะว่ามันมันฉุน กระเทียมเริ่มแหลกเราก็ครับนี่แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆแต่ว่าผมก็กินเผ็ดบ่ค่อยได้นะครับ ใส่ประมาณสักหก ใส่หกเจ็ดหน่วยครับ เป็นพริกแดงจินดา ตำก็อย่าแหลกหลายนะครับเผ็ดเดี๋ยวกินบ่ได้ครับนี่ เพื่อแบบมันสิได้มีสีสันนะครับเกลือเทศ เกลือเทศบ้านๆบ่ได้ซื้อครับ เราก็สิมาใส่ น้ำปลาร้านะครับ สองช้อน มันสิได้มีความนัวนะผมใส่เป็นปลาร้าต้มนะครับปลาร้าต้มสุก ชีวิตเราก็จั่งใดก็ขาดหวานบ่ได้ครับ น้ำปลาครับช้อนหนึ่ง มันก็เคียงนะครับเคียงเฮ้ย อืมสากบ่ได้เอาลง ผงชูรสนี่ก็เกือบครึ่งช้อนครับใส่ลงไป มะนาวบ่มีครับเพราะว่าถ้ามีก็ผมก็บ่ค่อยมักใส่เพราะว่ามันมันส้มผมบ่ค่อยมักส้มนะใส่ไข่ต้มครับที่เราเตรียมลงไป ว่าสิได้ซื้อไว้ ชิมเบิ่งครับ อืม ถือว่าแซ่บใช้ได้เลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ตำไข่เป็ดนะครับมื้อนี้